สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันแล้วกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มาเฮือนไอ้ดาราประจำช่องนี่แหละค่ะพี่น้อง 5 โมงแลงพี่น้องฮ้อนฮ้อน คือเก่า ได้ยินแต่ว่าเขาเจ้าว่าพายุสิเข้าอีก มีแต่ลมแต่บ่มีเอ็นฝนมันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องมันฮ้อนหลายเนาะข่อยแวะมาแต่เฮือนหาแม่ข่อยไปส่องเบิ่งหลานน้อย ทำอะไรคะ ดาราประจำช่องข่อยแหละพี่น้องนี่คุณยายรองคนสวย <laughs> เคี่ยวหมาก ก็ต่อคำหมากคนนั้นเลยค่ะพุ่นน่ะมีเพลงหมอลำพุ่นน่ะ ผัว
เว้านำไผหั่น
กิน ว่าน้ำเจ้าแน่นอนเจ้าว่าข่อยว่าน้ำไผกินข้าวกับหยังคะ <laughs> ยายกินข้าวเที่ยงกับหยัง
อัน จักมันหยังกินข้าวกับตำบักหุ่ง
บ่
น้อย
อันนี้ยายหมายค่ะ เออ
ไปหาแมว
บุญรอดมา ยายหมายมายังไม่เล่นนะซื้อบ่ได้เนี่ย
เล่น
บ่
เรียกมีงานมันหอมมันเอาไรมาจังสี่แหละหลานเอ้ย
มันฮ้อนหลาย เออ มันฮ้อนหลายเนาะ
เอามาให้เพิ่นจังสองสามหมาก
บ่ให้เล่าอันนั้นบ่เป็นหยังเลยค่ะไว้กินเลยแหละสมเจ้าหั่นบ่
อยู่ไสหั่น ยาบ่ยา
มาหาดาราประจำช่องพี่น้อง
มันฮ้อนเด้
บ่ได้ออกมาเล่นน้ำเล่าหลายมื้อแล้วมันฮ้อน
เล่นนี่แหละ ลูกกับหลานนี่แหละ
อีน้อย
เฒ่า
บุญรอดบุญรอดมาแม่ มันแล่นเลาะมานะข่อย
อายุ 75แล้ว
เจ้เห็นหยังคะ
ได้เฮ็ดหยัง
โอ้ยเอาแห้งใส่กระด้งนามันละลมพัด
ดาราสาวทำหยังคะดาราสาว
ผู้เหี่ยวผู้แห้งละน้อยมันยุบหลายมันแดดฮ้อนหลาย
บ่ เออ
ยุบเบิด
คือคนนี่แหละเนาะ
เออ <laughs> กอกมันยุบลงไปเลย
<laughs> คือคนนี่แหละ
เขาแห้งกระด้งพัดไปเมื่อคืนนี่ก็เลยเขาบ่ได้กองอยู่แล้วก็เลยเอาใส่อันนั้นไว้ให้มันดอนนั่นดอก
บ่ เออ พี่น้องลางเที่ยวเขาก็เอาอันนี้แหละอันมาเอาขอผู้น้ำลาวเลยไปปรุงผ้าหวานพี่น้อง
เออมันนี่แหละมันโกบไปแล้วเนี่ยมันตายแล้ว มันแดดมันฮ้อนหลายของไผ
หมาข่อยโพดแล้วหมักรอด
ไผก็เป็นของไผก็เป็นคือกัน
ว่าแต่ติงคิงมานำหมาก็ดิเป็นไห้เป็นหืน
พยายามมันแรงมันมาเลย
ย่านมันอันนั้นแมวนี่แหละ
โซ่คุณบ่เห็นมาได้มื้อนี่
ไปเล่นกับไอ้ต่อมไปปั่นจักรยาน
นี่
ยังมาหนึ่งข่าวแรงบ่เดี๋ยวนี้
บ่ไอ้พานพื้นมาหันพื้นหอบหนึ่งพื้นอันแหนงมัน
บ่
ว่าบานไว้เถอะ
ล้มต้นไม้นาอันมองห้องเครื่องซักผ้าหันล้มไปแล้วต้นไม้หัน
นี่
ให้กระลอนไปอันนั้นตัดให้มื้อเช้านี่
เมาเอ็นเด้เพิ่งสวงเพิ่นซื้อเลขเพิ่นซื้อเลขแล้วเงินระเบิดไว้
บ่ บ่
น่ะเอาน้ำขึ้นก็เอาน้ำหดอยู่เอาไม้มันเอาน้ำห้อนหดบ่เลี้ยว
มันฮ้อนหลายเอ้ย
มันอบหลายเนาะแต่คนสิตาย
มันฮ้อนหลายมันก็เลยแบบ ฮดก็คือเก่าได้มันฮ้อนมันเอา
แม่น เอาไปจุกแล้วก็หดมาสั่น
บ่ พี่น้องถ่ายบรรยากาศบ้านๆปันเฮาเบิ่ง
อากาศบ้านๆ
บรรยากาศบ้านๆบ้านนอกเฮาเนาะจังซี่อันนี้เล่าข้าวพี่น้อง เล้าข้าว ไปวัดอยู่บ่มื้อนี้หั่น
ไปอยู่
บ่
จังได๋มันก็ตีละครั้งเลย
5 โมงแล้วเด้ซั่น
สิ
เออ
5 โมงแล้วบ่
บ่กระซ่างมันกระซ่างมัน ก็สิรอดิฮะ
5 โมงแล้วบ่น้อย
5 โมงแล้ว
วันละตีสั่น
กินข้าวแลงก็ยังเห็นแนวกินอย่างปัญญากิน
จ้ะ
บ่ มันฮ้อน
ปลาขังไว้อยู่หั่น
บ่
ก็สิได้สิไปล้างกิน
คนแจวหั่นแหละคนเฒ่ามัก
กินเออคนนี่ล้างกินคนแจ่ว
คือบ่ดึงข้าวดังไฟเนี่ย
เฮ็ดเลยนะพัดดังไฟเด้พอแต่เว้า
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ก็มาแต่สวดมนต์จะมาเฮ็ดพอยังเว้น
มันฮ้อนเลยเนาะ
เฮ็ดชั่วโมงเดียว
เออ
เอาไปเอาเข่า เพิ่นเงินใบใหญ่
พี่น้องเบิ่งหมาบุญรอดข่อยพี่น้องนำข่อย มาแต่เฮือนแม่ได้เมื่อกี้นี้โพดว่า <laughs> เอ้ย
พอแรงอย่างน้อยมัน
จ้ะ
คือแดงแท้ปานสาวขึ้นใหม่เหรอ
บ่มีเนี่ย เอาสาวขึ้นใหม่เนาะผู้สาวเนาะ
หน้าแดงมันโพดเลย
ปานไปเอ็นกินน้ำอหย่างมาติ
เออไปกินน้ำอันบุญรอด
โอ้ยบุญรอดน้ำ
บุญรอดนักบุญมาเลาะเลย
รอมาเฮือนไหนพี่สมพรจะข้าวหั่นนะมันฮ้อนหลายเขาก็เลยบ่อยากไปใส่เออ
ถ้าบ่ค่ำมาก็บ่ออกมาเนาะ
ยังสิไปอาบน้ำไปหรือบ่เดี๋ยวนี้ บ่ พากันเห็นหยังคือเอาใบอันนี้ยาย คือบ่เอาใบเขียว
โอ้ยที่ไหนมันหน่อย
ๆบ่
เออ
เคี่ยวหมาก
เคี่ยวไปที่เลยกินหมาก
กินหมากเคี่ยวหมากอีสานว่ากินหมากเนาะยายเนาะ
เออคนไทยเขาว่ากินหมากนะยาย
ยายก็แข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้องยายหมายเพิ่นสิไปหากินหาแนวอยู่แนวกินงมหอกหอย
ว่ามื้อนี้
เออบ่ได้อยู่ได้เซาเนาะยายเนาะ
10 บาทพอได้กินได้ยาก
มีอยู่บ่สั่งแหน่จักโล
บ่มีผู้หาเฮ้อ
สั่งให้แหน่จักโล
เออ
ถ้ามีเอามาให้ข่อยหน่อยเด้อ
เออ
งมหอย
มันสวยแล้วมันก็หลงงม
คนก็แกงให้เจ้ากินคืนน่ะแซ่บอยู่บ่เขาคือว่าแซ่บคนเพิ่น
ถ้ามีเอามาให้ข่อยจักโลหั่นน่ะ
เออเออยังอยู่
เอายังอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ใส่เข้ามา
หาคู่นึงเฮ้ยข่อยว่า
บ่เอาเสร็จแล้วข่อยเมื่อยามข่อยสิเอาข่อยสิแวะไปเอาน้ำโลเท่าใด
จักแล้วน้อยไข่หวานขายกูบ่จักมาเขา
บ่อ๋อไปถ้าไปเอาไปเอาหน้าให้หวานบ่
เออ
โอเคซั่นเดี๋ยวข่อยสิแวะไปเอา
หยังกะยาแมว
งมมาแต่เข้าไปแต่อยู่
คน อันนี้อันที่ให้เพิ่นไปอันตัดไม้ให้มื้อเช้านี่
แดดลงน้ำบ่ได้เนี่ยมันออกพอเดี๋ยวไปแต่เช้าแต่น้ำเย็นอยู่เลยไปก็ดี
บ่
โลเท่าไหร่ล่ะ
บ่จักใคร
พี่น้องตูบอันเห็นแต่ข้าวพ่อเดาเขียนอยู่พุ่นเด้อพี่น้องหลายปีอย่าลองตูบนี่จักปีละพี่น้องอย่าลอง
โอ้ย20 ปีแล้วบ่ตูบนี่
เออหลักมันดอกเสามันดอกอันนี้ก็เปลี่ยนแน่อยู่
แต่ข้าวอัน
อันนี้บ่เปลี่ยนใหม่บักอัน
ผัวอันย่าเพิ่นยังบ่เสีย
10 ปีกว่าแล้วล่ะ
หลายปีได้เนาะ
เออ
แล้วเฒ่าเขียนบ่ทันตาย
แต่พ่อเฒ่าเขียนยังบ่ตายแล้วสร้างพี่น้องหลายปีแล้ว
ตายมานี่ก็20 ปีเลย
โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะแวะมาหาพี่น้องมาแป๊บๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องค่ะ
นั่งเรื่อย
บ๊ายบาย
บ่ไหม เอาดาบมานั่งเรื่อยเมามาว่ะ